เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับเกม Creature of Sonaria กันอีกแล้ววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเจ้าตัว Glovaucus เนี่ยมีวิธีการได้รับยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาดูแอนิเมชันในเกมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปดูกันเลย วิธีการได้รับเจ้าตัว Glovaucus นะคะ แล้วก็กดมาที่LS Event ตรงข้างบนตรงนี้เลยเนาะ พอเรากดมาตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมี mission เพิ่มขึ้นมาใหม่นะ เป็นตัว mission ของ Glovaucus mission เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยไปเผาผู้เล่นอื่นนะคะ ให้ได้1,500 แต้มเนาะ แล้วก็ mission ที่ 2 ก็คือให้เราเนี่ย heal จากการโดนเผาเนี่ย 1,500 แต้มเช่นกัน แล้วก็ให้เราเนี่ยเจออีเวนต์ภูเขาไฟระเบิด 4 ครั้งนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ให้เราเล่นเป็นตัว stat boost ที่ต่างกัน 4 ตัวนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเผชิญกับ อีเวนต์ของสภาพอากาศเนี่ย 5 อีเวนต์ใน1 season นะคะ ใน 1 ฤดูนั่นเอง ก็ใช้เวลาทำนานพอสมควรนะ <laughs> เราก็ยังทำไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมกันว่าน้องมีแอนิเมชันยังไงกันบ้างเนาะ พอเข้ามาในเกมนะคะ น้องก็จะ ตัวประมาณเท่านี้เนาะ ตัวก็ขนาดปานกลางนะคะ ไม่ใหญ่ แล้วน้องก็มีความสามารถในการ ว่ายน้ำได้ด้วยเนาะ นี่ อยู่ในน้ำได้ แล้วก็น้องตัวนี้นะคะ น้องบินไม่ได้เนาะ แต่ว่าน้องจะใช้เป็นการล่อนแทนการบิน นี่ ประมาณนี้ แล้วเวลาน้องกัดผู้เล่นอื่นนะคะ ผู้เล่นอื่นเนี่ยจะติดเป็นติด สถานะไฟแล้วก็ติดเลือดออกนะคะ น้องตัวนี้พ่นไฟไม่ได้นะ แล้วก็มีสัก
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
โอเคเราก็กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะ กว่าจะแบบเข้าเกมมาใหม่ได้ มาพูดต่อกันเถอะ เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นแอนิเมชันกันเลยเนาะ จอดแป๊บ โอเค แอนิเมชันแรกนะคะ ก็คือ แอนิเมชันนั่ง ก็จะ งอตัวอย่างนี้นะ แล้วก็แอนิเมชันนอน แล้วก็ angle แล้วก็ cover นี่แอนิเมชันก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะคะสำหรับน้องตัวนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย